โครงการคนละครึ่ง return รอบล่าสุดเนี่ยคนที่ไม่เสียภาษี หรือว่าคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคลิปนี้หาข้อมูลมาให้ค่ะก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ยังสนใจโครงการคนละครึ่งอยู่นั้นบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ในใครได้ข่าวมาว่าเขาจะแจกเงินหมื่นอันนี้ไม่จริงนะคะโครงการเงินดิจิทัลนะคะหรือว่าเงินหมื่นเนี่ยตอนนี้หยุดความคืบหน้าไปแล้วนะคะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ไม่มีแจกด้วยที่สำคัญตอนนี้นะคะเปลี่ยนนายกแล้วนะโครงการอาจจะเปลี่ยนไปนะทุกคนมาดูในเรื่องของคนละครึ่งกันนะคะล่าสุดเอามาอัปเดตให้ค่ะ ซึ่งคำถามที่ได้บอกไว้ข้างต้นว่าคนที่ไม่เสียภาษีแล้วก็คนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาจะยังมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายรัฐมนตรีคนใหม่ของเรานั่นเองนะคะโดยสรุปเบื้องต้นนะคะกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขใหม่ก็คือรัฐจะช่วยจ่ายให้ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้เหมือนเดิมสำหรับคนประชาชนทั่วไปนะคะส่วนคนที่เสียภาษีนั้นรัฐจะช่วยอยู่ที่หกสิบเราจ่ายเองสี่สิบนะคะในส่วนของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่สงสัยอยู่ว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะหรือว่าเราจะต้องรอลุ้นอะไรอีกหรือเปล่าตรงนี้นะคะจะต้องรอเงื่อนไขหลังจากที่รัฐบาลใหม่นะคะประกาศนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะคะแล้วก็เมื่อเริ่มโครงการนะเราก็จะชัดเจนขึ้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ข่าวมาว่าเขาตัดสิทธิ์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะคะอันนี้อย่าเพิ่งปักใจเชื่อต้องรอข้อมูลก่อนนะคะต้องรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แถลงนโยบายกันเลยนะคะทุกคนส่วนส่วนที่มีแนวโน้มจะเป็นไปได้นะคะก็คือเขาก็จะมีการขยายสิทธิ์การลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่ปีหกแปดนี้นะคะจากเดิมเนี่ยโครงการจะเริ่มให้คนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปได้ลงทะเบียนตอนนี้ก็จะขยายออกไปอีกนะคะเป็นน้องๆอายุสิบหกปีก็สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้แล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะคนที่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะคะแต่ชนทั่วไปที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ชัดเจนต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ